ต่อไปนะครับก็จะเป็นยาในกลุ่มที่สองนะครับก็คือยากลุ่ม bile acid binding resins นะครับ จากชื่อของกลุ่มยานะครับเราก็จะพบว่ามันมีประกอบด้วยคำก็คือ bile acid bile acid ตัวนี้ก็คือ น้ำดีใช่ไหมครับ binding แปลว่าจับ resin ก็เป็นสารชนิดหนึ่งเป็นสารชนิดหนึ่งที่ออกฤทธิ์จับกับน้ำดีอ่าอันนี้เราก็ ถ้าฟังดูจากชื่อกลุ่มยาทางเภสัชวิทยาที่เป็นภาษาอังกฤษเราก็จะพอมองภาพออกว่าเอ้ยยาไปออกฤทธิ์ที่ตรงไหนใช่ไหมครับ ตัวอย่างยาที่อยากให้จำได้ตัวอย่างยาในกลุ่มนี้มีสองตัวมี cholestyramine กับ colestipol cholestyramine จะค่อนข้างใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้จำอยากให้จำตัวนี้ได้ กาสามดาวไปก่อน cholestyramine เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าเอ้ยมันมี trick ในการจำชื่อยาตัวนี้ว่ามันส่งผลกับ สรรพคุณของมันหรือกลไกของมันอย่างไรนะครับ มาดูกลไกการออกฤทธิ์ก่อน ยาจะจับกับน้ำดีได้โดยอาศัยว่ายามันมีประจุโดยมันมีประจุเป็นบวกยาของเราจะมีประจุเป็นบวก เราทราบว่า น้ำดีของเราน้ำดีหรือ bile acid นะครับมีประจุเป็นลบ ยาเรามีประจุเป็นบวก บวกไปจับกับลบ มันดึงดูดกัน พอจับกับน้ำดีเสร็จปุ๊บน้ำดีออกฤทธิ์ไม่ได้น้ำดีทำหน้าที่อะไร ถ้าเราจำได้ตอนที่เราทบทวนกันก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของยาใช่ไหมครับเราพูดถึงการย่อยไขมัน เราจะพบว่าน้ำดี ซึ่งสร้างที่ตับเนี่ยนะครับตับเป็นตัวสร้างน้ำดี สร้างมาจากคอเลสเตอรอลใช่ไหมครับ ตับ นำคอเลสเตอรอลมาสร้างเป็นน้ำดีน้ำดีหลั่งออกมาช่วยในการย่อยไขมัน ถ้าเราไม่มีน้ำดี นะครับน้ำดีก็ไม่สามารถไปย่อยไขมันให้เล็กลงได้ไม่สามารถทำให้ไลเปสทำงานย่อยเป็นไขมันชนิดย่อยๆได้ดูดซึมได้ ไขมัน ในกระแสเลือด ไขมันดูถูกดูดซึมในทางเดินอาหารลดลงไขมันในกระแสเลือดก็ลดลงก็เอาไปรักษาผู้ป่วยที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงได้ น้ำดี พอมันไม่ออกฤทธิ์มันถูกจับ มันก็ถูกขับออกมากับปัสสาวะเอ้ยกับอุจจาระ พอขับออกมากับอุจจาระเสร็จปั๊บน้ำดี ไม่สามารถนำกลับไปใช้งานได้ใหม่ ตับก็ยิ่งต้องสร้างน้ำดีเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น น้ำดีสร้างจากไหนสร้างจากคอเลสเตอรอลมันก็นำคอเลสเตอรอลมาสร้างน้ำดีเพิ่มมากขึ้นทำให้คอเลสเตอรอลในกระแสเลือดยิ่งลดลงไปอีก ก็ทำให้คอเลสเตอรอลในกระแสเลือดลดลงไขมันในเส้นเลือดลดลงนะครับยามันก็เลยมีประโยชน์อยู่สองอย่างผลของกลไกการออกฤทธิ์ของการจับกับน้ำดีนะครับ การนำไปใช้ประโยชน์ ในเมื่อมันสามารถเด่นไปในทาง ลดคอเลสเตอรอลเมื่อกี้ ลดไขมันก็คือลดคอเลสเตอรอลขับน้ำดีออก ตับดึงเอาคอเลสเตอรอลมาสร้างเป็นน้ำดีเพิ่มมากขึ้นคอเลสเตอรอลยิ่งลดลงไปเพราะฉะนั้น ยาตัวนี้ก็เลยเอาไปรักษาภาวะ hypercholesterolemia emia รักษาภาวะคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดสูง โดยนำไปรักษา แอล ดี แอล สูง แอล ดี แอล ก็เป็นระบบขนส่งไขมันชนิดหนึ่งที่ในนั้นก็จะมีจริงๆมีไตรกลีเซอไรด์อยู่นิดนึง เนี่ยก็จะเป็นคอเลสเตอรอลใช่ไหมครับ ยาตัวนี้ไม่ใช้ในการรักษาภาวะไตรกลีเซอไรด์สูง ที จี คือไตรกลีเซอไรด์นะครับ ก็เป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับ ไตรกลีเซอไรด์ซึ่งมันจริงๆมันก็เป็นองค์ประกอบอยู่ใน แอล ดี แอล นะครับแต่ว่ามันมีนิดหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคอเลสเตอรอลยาตัวนี้ไม่ใช้รักษาภาวะไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดสูง ยาทำให้ ไตรกลีเซอไรด์สูงซะด้วยซ้ำเขาก็เลยไม่ใช้ในการรักษาทีนี้เรามาสู่ trick ในการจำยา ชื่อยาของเราก็คือโคเลสไทรามีนใช่ไหมครับ โคเลสไทรามีนโคเลส โคเลสตัวนี้ก็มาจากคำว่าคอเลสเตอรอล โคเลสไทรามีนลดคอเลสเตอรอลก็เป็น trick หนึ่งนะครับตอนเรียนก็ใช้ตัวนี้ในการจำเพื่อที่จะไปสอบว่าเออถ้า กลุ่ม bile acid resin กลุ่ม bile acid binding resin เนี่ยถ้าตัวจำที่ควรจำก็คือโคเลสไทรามีนโคเลสไทรามีนไปลดคอเลสเตอรอลไม่ใช้ในการลดไตรกลีเซอไรด์นะครับ อาการข้างเคียงเรามาดูในเมื่อ มัน ยับยั้งน้ำดี จับกับน้ำดีทำให้น้ำดีไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ ทำให้ น้ำดีไม่สามารถไปย่อยเป็นไขมันได้เพราะฉะนั้นพอย่อยไขมันไม่ได้ไขมันไม่ถูกดูดซึมไขมันก็จะปนออกมากับอุจจาระเวลาเราถ่ายออกมาปุ๊บอุจจาระของเราก็จะมีไขมันปน ภาวะที่ ถ่าย อุจจาระมีไขมันปนเราเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษว่า steatorrhea ครับ steatorrhea จำนะครับจำจำทำไมต้องจำเพราะว่าเอาไว้สื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นพี่สาธารณสุขนะครับพี่พยาบาล คุณหมอ <coughs> เวลาเขาเขียนบน โอ พี ดี card หรือข้อมูลผู้ป่วยเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อคำนี้หมายถึงอะไรหรืออื่นๆเราใช้ในการสืบค้นใช่ไหมครับ โดยพอข้อมูลใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะตีเป็นเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับเราก็จะเกลียดภาษาอังกฤษเนาะนะครับก็ ค่อยๆจดจำไปมันอ่านอย่างเดียวไม่พอต้องต้องจดลงไปด้วยนะครับ พอมันมีไขมันปนในท้องไขมันไม่ถูกดูดซึมก็คนไข้ก็อาจจะมีอาการไม่อึดอัดไม่สบายท้อง ท้องผูกท้องเสียอาจจะสลับกันไปมีอาการผายลมบ่อยท้องอืดนะครับก็ผายลมบ่อย อันนี้เป็นระบบเป็นอาการข้างเคียงที่ที่เกิดขึ้นกับระบบ จี ไอ หรือระบบทางเดินอาหาร อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือพอมันยับยั้งการดูดซึมไขมันไขมันไม่ถูกย่อยไขมันไม่ถูกดูดซึม มันจะมีผลไปลดการดูดซึมวิตามินบางชนิด ที่ละลายในไขมัน ถ้าคนไข้รับประทานยาตัวนี้ไปนานๆอาจจะเกิดการขาด วิตามินที่ละลายในไขมันเหล่านี้ได้ วิตามินที่ละลายในไขมันที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ป สี่ คืออะไรครับ A D E K ใช่ไหมครับ เพราะว่าวิตามินพวกนี้ต้องอาศัยไขมันในการดูดซึม พอไขมันไม่ถูกดูดซึมปุ๊บ ร่างกายก็ไม่สามารถนำเอาวิตามินพวกนี้ไปใช้ได้ คนไข้อาจจะขาดวิตามินเหล่านี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนเรื่องยาแล้ว เรามีความรู้เรื่องยาที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว เราต้องให้คำแนะนำกับคนไข้ที่เป็นเหตุเป็นผลได้นะครับ ปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยา ยาไปมีผลลดการดูดซึมยาบางชนิดก็แน่นอน ยาบางชนิดอาจจะต้องอาศัยไขมันในการดูดซึม พอไขมันไม่ถูกดูดซึมปุ๊บ ไขมันลดลง ยาก็ถูกดูดซึมลดลง ยาบางชนิดมีประจุ แน่นอนยาของเรามันมีประจุบวก ก็อาจจะไปมีผลในการลดการดูดซึมยาที่มีประจุลบบางชนิดได้ อันนี้ไม่เน้นนะครับ แต่พูดให้ฟัง เราจะได้พอเราไปพูดถึงเรื่องของปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาหรือว่า drug interaction เนี่ย เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ทำไมโคเลสไทรามีนถึงไปมีผลลดการดูดซึมยาพวกนี้ลงได้นะครับ ก็อาจจะด้วยหลายๆเหตุผลแล้วแต่ยาแต่ละชนิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์โคเลสไทรามีนที่วางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบซองเป็นผงไปชงนะครับ ส่วนใหญ่รสชาติไม่ค่อยดี เขาก็เลยมักต้องทำเป็น เป็นมีรสผลไม้ นะครับ รสส้มรสอะไรเงี้ย บางทีถ้ามันรสชาติยังแย่อยู่ บางคนก็อาจจะต้องผสมลงไปในพวกน้ำผลไม้นะครับ เพื่อให้สามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค นั่นก็เป็นประเด็นสำคัญที่อยู่ใน กลุ่มยา bile acid binding resins นะครับ ต่อไปเราก็จะไปยากลุ่ม Fibrates นะครับ ต่อไปเป็นยาในกลุ่มที่สามแล้วนะครับ กลุ่มยานี้มีชื่อว่า Fibrate Fibrate เติมเติม S ให้อาจารย์หน่อยนึงนะครับ พอดีไม่ลืมลืม ถ้าเป็นกลุ่มยาต้องเติม S เข้าไปด้วยนะครับ กลุ่มยา fibrate นะครับ ตัวอย่างยาที่อยากให้ จำได้มีอยู่สองตัวครับ มีอยู่สองตัวที่มีใช้กันเยอะในโรงพยาบาล ตัวแรกก็คือ fenofibrate มีคำว่า fibrate อยู่ในชื่อ ก็แสดงว่าเป็นยาในกลุ่มนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ gemfibrozil ก็มีคำว่า fibrofibrate เหมือนกันนะครับ ก็เป็น trick ในการจำว่าเออมันยามันอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ กลไกการออกฤทธิ์ของยาในกลุ่มนี้นะครับ ดีเลยในการลดไตรกลีเซอไรด์ เมื่อสักครู่ลด ยาในกลุ่ม bile acid resin ตัวนั้นได้ ดีเฉพาะเรื่องของคอเลสเตอรอล ก็คือเจ้าตัว แอล ดี แอล ใช่ไหมครับ ตัวนี้เด่นไปในทางลดไตรกลีเซอไรด์ผ่านด้วยกลไกหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเอา fatty acid เข้าเซลล์นะครับ ทำให้ไม่มีตัว ดึง fatty acid เข้าไปสู่เซลล์มากขึ้น ลดการสังเคราะห์ไตรกลีเซอไรด์ที่ตับลง เพิ่มการย่อยไตรกลีเซอไรด์นะครับ ด้วยกลไกหลายๆอย่าง มันก็เลยได้ผลดีในเรื่องของการลดไตรกลีเซอไรด์ เพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้ fibrate จะเด่นในเรื่องของการลดไตรกลีเซอไรด์นะครับ ผลต่อ แอล ดี แอล ค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยน้อยมากนะครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของยากลุ่มนี้ก็คือเพิ่มการสร้าง เอช ดี แอล ลดไตรกลีเซอไรด์และก็ เพิ่มการสร้างเพิ่ม เอช ดี แอล เอช ดี แอล ตอนที่เรา ทบทวนองค์ความรู้กัน เอช ดี แอล ก็จะเป็นตัวไขมันดีใช่ไหมครับ ที่คอยเก็บเอาตัวตัว แอล ดี แอล นะครับ เพื่อที่จะเอาไปกลับไปที่ตับ เพื่อที่จะสังเคราะห์เป็นระบบขนส่งไขมันต่อไปนะครับ อ่ะมันก็ดีทั้งสองอย่างนะครับ การนำไปใช้ในทางคลินิกแน่นอนมันเด่นไปในทางลดไตรกลีเซอไรด์ดังนั้น เราจึงนำไปรักษาภาวะ hypertriglyceridemia นะครับ ก็คือไตรกลีเซอไรด์นั่นแหละนะครับ รักษาภาวะไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดสูงนะครับ อาการข้างเคียงของยาในกลุ่มนี้นะครับ ที่พบได้ก็คือที่สำคัญก็จะมีเกิดนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ gallstone นะครับ อันนี้ก็กะดาวไว้หน่อยนะครับ ควรจะจำได้ เพราะว่ายาเพิ่มการขับคอเลสเตอรอลทางน้ำดี ก็อาจจะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับ เป็นพิษต่อตับสักหนึ่งดาวนะครับ สักหนึ่งดาวเป็นพิษต่อตับได้ เกิดกล้ามเนื้ออักเสบสักหนึ่งดาว เกิดกล้ามเนื้ออักเสบพอได้ กล้ามเนื้ออักเสบภาษาอังกฤษก็คือ myositis นะครับ ถ้าไปเจอในข้อสอบออกเป็น choice ที่ไม่มีไม่มีภาษาไทยก็ต้องตอบได้เนาะ myositis พบได้แต่ว่าพบไม่บ่อยเท่ากับยากลุ่มกลุ่มแรกที่เราเคยพูดถึงไปก็คือ statin statin เกิดกล้ามเนื้ออักเสบ myositis ได้มากกว่า เอ่อ statin ทำให้เกิดภาวะ rhabdomyolysis ได้มากกว่ายาในกลุ่มเอ่อ rhabdomyolysis คืออะไรก็คือกล้ามเนื้อสลายตัวอย่างรุนแรงใช่ไหมครับ ก็จะเกิดได้มากกว่ายากลุ่ม fibrate Rhabdomyolysis ในกลุ่ม fibrate เกิดน้อยพบน้อยมาก แต่ อาจจะเกิดได้ แต่อาจจะเกิดได้เมื่อให้ร่วมกับยากลุ่ม statin จำ drug interaction ของยากลุ่ม statin ได้ไหมครับว่า เออ statin ถ้าให้ร่วมกับ gemfibrozil ให้ร่วมกับ gemfibrozil ตัวนี้ ก็จะเกิด rhabdomyolysis ได้ ใช่ไหมครับเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด rhabdomyolysis ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยทุกราย เมื่อให้ statin ร่วมกับ gemfibrozil แล้วจะเกิด rhabdomyolysis นะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มความเสี่ยง ถ้า คุณหมอจ่ายยา statin คู่กับ gemfibrozil เราอาจจะเอ๊ะหน่อยนึงว่าคุณหมอครับ คนไข้อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อสลายตัวอย่างรุนแรง rhabdomyolysis ได้นะครับ คุณหมอยังจะจ่ายคู่กันไหม ถ้าคุณหมอยืนยันว่าไม่เป็นไร ผมดูคนไข้คนนี้อย่างใกล้ชิดอยู่ ผมจะลองให้ก่อน ถ้าเกิด rhabdomyolysis ค่อยเปลี่ยนยาก็ค่อยว่ากัน เพียงแต่ในฐานะที่เราดูแลเรื่องของยาให้เราเอ๊ะแล้วไป consult หรือปรึกษาคุณหมอว่าจะยืนยังยืนยันการใช้ไหมอยู่ ถ้าคุณหมอยืนยันการใช้อยู่ก็โอเคก็ดูก็ใช้ก็สามารถจ่ายได้ เพียงแต่ว่าคอยมอนิเตอร์หรือคอยติดตามว่าเอ้ยคนไข้จะเกิดอาการพวกนี้ไหมถ้าเกิดอาการพวกนี้ก็ค่อยรายงานคุณหมอแล้วก็ให้หยุดยาหรือก็เปลี่ยนยานะครับโอเค แต่กับเจ้า fenofibrate ไม่เกิดนะครับฟีถ้าจ่ายกลุ่ม statin คู่กับ fenofibrate ไม่เกิด rhabdomyolysis ให้ได้เกิดเฉพาะ gemfibrozil เท่านั้นนะครับโอเคปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาระหว่างนิดนึงการใช้ยาร่วมกับวาฟารินวาฟารินก็เป็นยาที่ใช้ในการรักษาหรือป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดเป็นยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดอย่างหนึ่งในที่นี้จะละไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนหัวข้อต่อไปซึ่งเป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดเราจะได้เรียนวาฟารินตัวนี้อย่างละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับยาตัวนี้ยากลุ่มนี้ทำให้ระดับระดับยาวาฟารินสูงขึ้นได้ระดับวาฟารินเนี่ยเป็นยาที่มีดัชนีในการรักษาแคบหมายความว่าช่วงของการรักษามันแคบระดับยาที่ทำให้ให้เห็นผลในการรักษากับเกิดพิษมันใกล้กันมากปรับขนาดยานิดเดียวเกิดพิษได้เลยอย่างเงี้ยนะครับพอทำให้ระดับวาฟารินสูงขึ้นปุ๊บผู้ป่วยก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะเลือดออกได้เพราะว่ายามันต้านการแข็งตัวของเลือดเลือดก็จะออกได้ง่ายขึ้นยิ่งระดับยาสูงขึ้นปุ๊บเลือดก็จะออกได้ง่ายขึ้นเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังการใช้ร่วมกับวาฟารินนะครับถ้าเราไปดูกลไกลึกๆถ้าใครอยากศึกษาเรื่องกลไกลึกๆอยากอ่านละเอียดมากขึ้นเราจะพบว่า fenofibrate มันก็จะผ่านออกฤทธิ์ผ่านตัวรับชนิดหนึ่งนะครับก็จะไม่ลงลึกกันละกันแต่ภาพรวมเราจะพบว่ามันมีหลายกลไกที่จะช่วยในการลดไตรกลีเซอไรด์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเมตาบอลิซึมของพวกไลโปโปรตีนนะครับก็จะเพิ่มการนำเอาไตรกลีเซอไรด์ไปใช้นำเอา fatty acid ไปใช้นะครับนำเอาคอเลสเตอรอลขับออกนะครับท้ายสุดปุ๊บภาพรวมมันก็จะเด่นไปในทางเรื่องของการลดไตรกลีเซอไรด์นะครับเออตัวตัวอย่างยาที่มีใช้กันอยู่นะครับให้เราพอเห็นภาพก็แล้วกันนะครับอย่างเจ้า fenofibrate ถ้าเป็นขององค์การเภสัชกรรมก็จะมีรูปร่างลักษณะเม็ดแบบนี้แหละนะครับถ้า gemfibrozil ถ้าเป็นยี่ห้อที่เป็น original หน่อยก็คือ Lopid นะครับอันนี้เป็นของไฟเซอร์นะครับ Lopid เม็ดมันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ให้พอเราได้คุ้นๆนะครับ หมดแล้วประเด็นสำคัญที่เป็นเรื่องของยาในกลุ่ม fibrates นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูซิว่ามียาอื่นไหมที่เอามาช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันในเส้นเลือดนะครับ เป็นยาในกลุ่มที่สี่นะครับ